อ่าเด็กๆคะเด็กๆสวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เนาะเป็นวันพุธนะคะ ที่เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวิชาภาษาไทยนั้นเราเจอกันทุกวันนะคะ ทีนี้ในวันนี้สิ่งที่คุณหนอมจะสอนเด็กๆก็คือเรื่องคำที่ใช้รอหันนะลูกนะ เรามาดูคำที่ใช้รอหันว่าเป็นอย่างไร แต่เมื่อวานนี้เราได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับคำที่ใช้บัน บันแม่อากาศนอหนูอ่าเด็กๆเรียนมาแล้วบันแม่อากาศนอหนูแล้วก็บันรอหันใช่ไหมคะ ส่วนบันแม่อากาศนอหนูมีมีบันอะไรมั่งนั้น เด็กๆรู้แล้วอ่าเด็กๆรู้แล้ว สิ่งที่คุณหนอมจะถามว่าบันแม่หันอากาศนอหนู มีกี่บันที่เขานิยมใช้อะลูก มีกี่บันคะ
ห้าบันค่ะ
อ่า
ห้าบันครับห้าบันครับ
มีอยู่ห้าบันอ่ามีอยู่ห้าบันเพื่อนตอบคุณหนอมมาแล้วว่า
ห้าบันค่ะ
มีอยู่ห้าบัน อ่า
บันลือครับ
เก่งมากเก่งมากลูกอ่าบันที่นิยมใช้มีอยู่ห้าบันอ่าอันนี้อันนี้เป็นคำที่ใช้รอหันใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคำที่ใช้บันเมื่อวานนี้ที่เราเรียนคำที่ใช้บันเป็นคำคล้องจองใช่ไหมคะ เป็นคำคล้องจองที่ใช้บันมีบันทึก บันทึกบันดาลบันเทิงบรรลือและบันไดอ่าที่เขาบอกว่าบันทึกระลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริง สุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายาเรื่องมายา บันไดไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเก็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวังคำที่ใช้บันมีหลายคำที่ใช้ประจำก็มีบันบันดาลบันไดบันทึกบันเทิงบรรลือที่คุณหนอมบอกเด็กๆนะคะ อันนี้นะคุณสิ่งที่คุณหนอมฝากให้เด็กๆได้จดจำนะคะ แล้ววันนี้นะ อันนี้เป็นบันรอหัน เป็นบันรอหัน บันรอหันก็จะมีบรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเลง บรรลุที่ บรรดัดดี สุดบรรยาย บรรพตกำหนดแน่ บรรหารแก้วรู้ความหมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม อันนี้คือคำที่ใช้บันนะคะ ยังมีอีกมากมายบันนะ ส่วนวันนี้ที่คุณหนอมบอกเด็กๆไปแล้วว่า คุณหนอมจะพาเด็กๆนั้นเข้าสู่การเรียนคำที่ใช้ รอหัน นะคะคำที่ใช้รอหันเด็กๆฟังดีๆนะ เพราะครูหนอมชอบถาม อ่า เด็กๆฟังดีๆนะคะ
ครูคะหนูไม่เห็นสกรีน
เดี๋ยวค่ะคุณหนอมยังไม่เปิดสกรีนค่ะ
share screen ค่ะ
คุณหนอมยังไม่เปิดสกรีนนะคะ อันนี้คุณหนอมปิด stop เมื่อกี้ คุณหนอมยังไม่เปิด share screen ให้ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ อ่า อ่าเด็กๆคะ เด็กๆเห็นคำที่ใช้รอหันไหมคะ ที่คุณหนอม share screen ขึ้นมา เด็กๆเห็นไหมลูก
เป็นครับ
อ่าเห็นแล้ว อันนี้คือคำที่ใช้บันนะคะ เด็กๆมาดู เด็กมาดูเนื้อเนื้อหาค่ะ อ่า พอเพียง ถ้าพอเพียงยังไม่ พอเพียง ถ้าพอเพียงยังทำเป็นเล่น ยังทำวืบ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 อยู่ให้คุณอ๋อมปวดหัวนะ ตอนนี้คุณอ๋อมจะดีดพอเพียงออกค่ะ ในชั่วโมงนี้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นมากเลยนะ อ่ะเด็กๆดูค่ะ การอ่านคำที่ใช้รอหัน เด็กๆดู เขาบอกว่ารอหันเป็นพยัญชนะรอสองตัวติดกัน ดูพยัญชนะที่มีรอสองตัวติดกัน รอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ รอตัวที่สองทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กลจำนะ รอตัวแรกทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ รอตัวที่สองทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กล อันนี้นะคะ ต่อไปเด็กๆมาดู การอ่านคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด การอ่านคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด หนึ่ง เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและไม่มีตัวสะกดนั้น จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน ถ้าไม่มีตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน เช่นคำว่ากันไกรอ่านว่ากันไกร บรรจุอ่านว่าบรรจุ พรรษาอ่านว่าพรรษา คำพวกนี้ไม่มีตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน ดูอันที่สอง ดูตัวนี้ การอ่านคำรอหันที่มีตัวสะกด อันนี้คำพวกนี้นะคะ รอหันอยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ ตัวนี้เป็นเสียงอะนะคะ อันนี้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะจำไว้นะ กับตัวสะกดนั้นๆ ตัวอย่างเช่นคำว่ากรรมการ อ่านว่ากรรมการดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่านว่ากรรมการนะ แต่รูปภาพมันทับอยู่นะคะ วรรคตอน อ่านว่าวรรคตอน อรรถรส อ่านว่าอรรถรสเด็กๆดูคำว่ากรรมการ กรรมการมีมอม้าเป็นตัวสะกด วรรคตอนมีคอควายเป็นตัวสะกด อรรถรสมีถอถุงเป็นตัวสะกด คำที่มีตัวสะกด อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะคำที่มีตัวสะกด อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ เด็กจำนะคะ เด็กจำให้แม่นนะ คำที่มีตัวสะกดอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ ตัวอย่างเช่นอ่าต่อไปเสียงเมื่อกี้แล้วนะคะ เมื่อกี้เราพูดมาแล้ว ทีนี้ดูข้อต่อไป เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวการันอยู่หน้าอยู่หลังรอหัน ให้ออกเสียงเป็นเสียงอันยกตัวอย่างเช่นชกันอ่านว่าชกัน สวรรค์อ่านว่าสวรรค์ ตั้งครรภ์อ่านว่าตั้งครรภ์แล้วคุณน้อมจะกลับมาถามนะคะ อ่าคำพวกนี้ที่มีตัวการันอยู่ด้านหลังเนี่ยตัวการันที่เด็กๆเห็นเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะอย่างจอจาน การัน คอควายการัน พอสำเภาการันมันจะอยู่ข้างหลัง แล้วคุณหนอมจะถามว่ามันอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรถ้าตัวการันอยู่ข้างหลังจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน ถ้ามีตัวสะกดอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะนะถ้าไม่มีตัวสะกดอ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน ดูนะคะต่อมาเด็กๆมาดูตัวนี้มาดูคำนี้ เด็กๆมาดูคำนี้ เขาบอกว่า คำว่าหันษา กับคำว่า สรรหา อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะ ใครตอบคุณหนอมได้ คำว่าหันษา กับคำว่า สรรหา อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะ เป็นเสียงอะหรือว่าเสียงอัน อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะหรือเสียงอัน
อ่าน
อ่าอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันแล้วคำว่าสรรพคุณกับอุปสรรคอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรลูกสรรพคุณกับอุปสรรค
นี่น่ะ
อ่าใช่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะถูกต้องลูกแล้วคำว่าพระขันกับสร้างสรรค์อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไร
อ่านค่ะ
อ่าเก่งมากอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันอ่ามีคนเข้าใจแล้วนะคะยังมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณหนอมจะถามอยู่ คุณหนอมจะถามนะคะ อ่าคุณหนอมมีคำถามนะ อ่าทีนี้คุณหนอมจะถามค่ะเข้าสู่เนื้อหาการถามของคุณหนอมแล้วนะ อ่าคุณหนอมจะถามพอเพียง พอเพียงคะ คำว่าภรรยา อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะ พอเพียง
ภรรยา
ภรรยาอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะ
นอนหนู ไม่หัน
ไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นเสียงนอหนูค่ะ บอกแล้วอย่าเล่นให้ฟัง อ่าเด็กๆคะเด็กๆช่วยตอบให้คุณหนอมฟังหน่อยลูกภรรยาอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะลูก
อันครับ อัน
อ่าเก่งมากเป็นเสียงอัน
อันครับอันอัน
แล้วทีนี้คำว่าตั้งครรภ์ล่ะลูกคำว่าตั้งครรภ์มีตัวการันเป็นเสียงอะไรลูก
อันเหมือนกันครับอัน
อะ
เป็นเสียงอันถูก
อัน
อะ
ต้องเก่งมากค่ะแล้วทีนี้ผิวพรรณเป็นเสียงอะไรคะลูกผิวพรรณ
อะ
อ่าเก่งมากอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะเก่งมากค่ะ
อัน อันหมดครับ
ถือว่าเด็กๆเข้าใจทีนี้คุณหนอมถามอีกคำว่าบรรยากาศเสียงอันหรือเสียงอาคะ
อันครับ
อันค่ะ
อ่าเสียงอันมหัศจรรย์ละลูกเสียงอะไรคะ
อัน
มหัศจรรย์
อ่า
เสียงอัน
อันครับ
อ่าเสียงอัน
อัน
แล้วธรรมชาติเสียงอะไรคะลูกธรรมชาติ
อะ
อ่าเสียงอะเคใช่ถูกต้องลูกถูกต้องมากเลยโอเคค่ะทีนี้เขาบอกว่ารถบรรทุกบรรจุของคำว่า
อะครับ
บัน
บรรทุกกับบรรจุเสียงอะไรลูก
อัน
เสียงอันครับ
อ่าเสียงอันส่วนสรรพ
อัน
บันบัน
สินค้าเสียงอะไรคะ ห้างสรรพสินค้าเสียงอะไรลูก
เสียงอะ
อะ
เสียงอะถูกต้องถูก
อะ
อะ
ต้อง อ่าถูกต้องแล้วค่ะอ่าถือว่าเด็กๆเข้าใจในส่วนนี้แล้วทีนี้เรามาเล่นกิจกรรมกันอันนี้อ่านว่าอะไรลูกเอามาเรียงใหม่อ่านว่าอะไรคะ เอามาเรียงใหม่
กันไกรค่ะ กัน
กันไกร
ไกรกันไกร
ทีนี้คุณหนอมถามว่าอ่าคุณหนอมถามว่ากรันกันไกรนี้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอ่านหรือเสียงอัน
กันไกร อัน
กันไกร
อัน
อันอันครับอัน
อ่านเก่งมากเก่งมากลูกต่อไปอันที่สองอ่านว่าอะไรลูกคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
อัน มารยาทครับมารยา
มา
ญา
ไม่ใช่มารยาทอ่านว่า
มันยากค่ะมัน
มันญาติ
มันญาติคุณหนอมถามว่า
มายา มัน
คุณหนอมถามว่ามันญาตินี้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรลูก
มันยาก
มันญาติอ่านออกเสียงเป็นเสียง
อัน
อันครับอัน
อะไรคะเสียงอันใช่ถูกต้อง
อันอันค่ะ
แล้วอรรถรสอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรลูกอรรถรส อรรถรสนี่
อะ
ทารส
รสนี่
อะครับ
อ่าอ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรอรรถรส
อะ อะ
เสียงอะ
อะ
อะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ อ่า
อา
ต่อไป อรรถรสเป็นเสียงอะอุปสรรคเป็นเสียงอะไรคะลูกอุปสรรค
อุปะอุปอ
อุปสรรค อ่าอุปสรรคเนี่ยเป็นเสียงอะไรคะ
อ่า
เป็นเสียงอะหรือเสียงอันเสียงอะถูก
อะ อะเสียงอะ
อะ
ต้องถูกต้อง
อุปสรรค
อ่า คือว่าเด็กๆบางคนเข้าใจ ส่วนบางคนคุณหนอมถามแล้วไม่รู้เรื่องเลยก็มี
เข้าใจครับ
นะคะอ่ะทีนี้คุณหนอมจะตั้งคำถามขึ้นมาคุณหนอมจะถามว่าคำที่ชาคำต่อไปนี้เป็นเสียงอะหรือว่าเสียงอันอ่ะคุณหนอมถามก่อนคำว่ามันญาติเป็นเสียงอะหรือเสียงอันลูก คำว่ามันญาติ
อันค่ะ
เป็นเสียงอะหรือเสียงอันอ่าเสียงอันเก่งมากถือว่าเข้าใจเป็นเสียงอัน
อันครับอัน อันครับ อัน อัน
แล้วคุณหนอมถามอีกคำว่าพักพวก พักพวกพักพอพานรอหันคอควายแล้วก็พอพานวอแหวนกอไก่พักพวก
อะครับ อะ
อะครับอะอะ
อ่านออกเป็นเสียงอะไรโอ้
อะครับ
อะอะ
เก่งมากใช่ถือว่าเข้าใจ
อะครับอะ
คำว่าสวรรค์ล่ะลูกสวรรค์
อะ
สวรรค์
อะ อะ
อะ
อะ
ไม่ใช่อะค่ะ
อะ
อันครับอัน
สวรรค์ อ่าอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันถูกต้องลูก
อัน อัน อัน
อันค่ะ
จำไว้นะเด็กๆจำไว้นะคำที่มีตัวสะกดเช่นคำว่าพักพวกคุณธรรมนิทรรศการพรรณนาห้างสรรพสินค้าอรรถรสกรรมการต่างๆนี้คือคำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะส่วนคำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอันมีคำว่ากันไกรสรรหาจัดสรรมันยาก อะไรอีกสวรรค์ ต่างๆเลยนะคะคำจันยากันไกรพวกนี้บรรเจิดบรรจุบรรจงบรรต่างๆคือคำที่อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะ ส่วนคำที่มีตัวการันตัวการันจะอยู่ข้างหลัง อ่านออกเสียงเป็นเสียงอัน
คุณครูครับอีกห้านาทีครับ
เข้าใจไหมเด็กๆเข้าใจที่คุณหนอมพูดไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
ครับ
อ่าไหนใครเข้าใจส่งสติกเกอร์มือให้คุณหนอมสิคะใครเข้าใจ อ่ะส่งรูปหัวใจก็ได้อ่ะส่งรูปหัวใจเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจใครเข้าใจแล้วใครเข้าใจแล้วอ่ะคุณหนอมจะได้
ผมเข้าใจแล้วครับสอง
ใครยังไม่เข้าใจแล้วคุณหนอมจะได้ถามคนโน้นว่ายังไม่เข้าใจ อ่ายังไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะคะใครไม่ส่งสติกเกอร์มาอ่า อ่าคนที่ไม่ส่งสติกเกอร์มาอย่าเพิ่งปิดกล้องหนีคุณหนอมนะคนที่ยังไม่ส่งสติกเกอร์มาอ้าวอังเปา อังเปาเข้าใจที่คุณหนอมพูดไหมลูก อังเปาเข้าใจคำที่ใช้ บันคำไม่ใช่คำที่ใช้บันคำที่ใช้รอหันไหมคะลูก ฮะ
เข้าใจครับ
อ่าถ้าเข้าใจคุณหนอมถามหน่อยคำว่ามันญาติอ่านออกเสียงอะหรือเสียงอันมันญาติ
ญาติมารยาทครับ
ไม่ใช่มารยาทค่ะมันญาติมอม้ารอเรือสองตัวยอยักษ์สระอาทอทหารอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันหรือเสียงอะที่คุณหนอมถามนะตอนนี้นะ
เสียงอันครับ
เก่งมากอ่านออกเสียงเป็นเสียงอันแล้วคุณหนอมถามถามอังเปาอีกลูกคำว่าคุณธรรม คุณธรรมมีมอม้าเป็นตัวสะกดอ่านออกเสียงอะหรือเสียงอัน คำที่มีตัวสะกดอ่านออกเสียงอ่านหรือเสียงอันโลก เอาใครจะช่วยตอบ
เสียง ครับ
อ่าเก่งมากอังเปาถือว่าอังเปาเข้าใจแล้วนะคะถือว่าอังเปาเข้าใจในคำที่ใช้รอหันมีใครอีกที่ยังไม่เข้าใจลูกใครยังไม่เข้าใจคำที่มีรอหันยกมือขึ้นสิใครยังไม่เข้าใจคำที่มีรอหันยกมือขึ้นมีไหมมีไหมคะอ่าถ้าเด็กๆทุกอ่าใครที่ยังไม่เข้าใจ
ต่อแล้ว
I can I can เข้าใจหรือยังลูก I can เข้าใจคำที่ใช้บันหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
คำที่ใช้รอหันหรือยังโอเค I can เข้าใจถือว่าทุกคนเข้าใจในคำที่ใช้รอหันอ่าถ้าเด็กๆทุกคนเข้าใจนะคะ
ไม่เชื่อใจยูโรว่ายูโรเข้าใจ
เอาเด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาทำแบบฝึกหัดต่อค่ะทำแบบฝึกหัดต่อในหน้าที่เจ็ดสิบสามอ่าเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบสาม
ผมทำแล้วครับ ครับแล้ว
เปิดนะครับ
โอเคค่ะคนที่ทำแล้วนะส่วนคนที่ยังไม่ทำทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะ
ครับตอน
ผมทำแล้วครับ
คะ อ่าพรุ่งนี้นะ
ผมทำแล้ว
อ่าฟังพรุ่งนี้ครูหนอมจะสอนเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่แปดคือบทที่แปดนั้นให้เด็กๆอ่านศึกษามาด้วยนะคะอ่าสิ่งที่ครูหนอมให้เด็กๆทำนะอ่านอ่านมาก่อนด้วยได้นะคะอ่าวันนี้นะครูหนอมขอจบการอัดวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ทำแล้ว โอเคครับ